ค่ะสำหรับคลิปที่สามของเรานะคะ จะว่าด้วยเรื่องของแสงหรือ lighting นะคะ แสงเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการถ่ายภาพเลยนะคะ เพราะภาพที่ดีจะต้องเป็นภาพที่มีมิติเนาะ อย่าลืมว่าเราถ่ายภาพ ภาพของเราจริงๆแล้วมันคืองานสองมิติ เราจะทำยังไงให้งานสองมิติของเราเนี่ยมันมีมิติที่น่าสนใจขึ้นมา เพราะถ้าแสงของเราไม่ดีเป็นไงภาพที่เราถ่ายออกมาที่เขาเรียกกันว่าภาพแบนบ้าง ภาพไร้มิติบ้าง ดังนั้นแสงคือสิ่งที่จะช่วยสร้างให้ภาพของเรามีมิติขึ้นมานะคะ โดยหลักๆแล้วนะคะ ลักษณะประเภทของแสงที่เรารู้กันนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ ก็ว่าด้วยแสงธรรมชาติกับแสงประดิษฐ์นะคะ แสงธรรมชาติได้แก่อะไรบ้าง พระอาทิตย์หลักๆเลยนะคะ หรือแม้จะเป็นแสงประดิษฐ์ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ไฟแฟลชสตูดิโออะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะ type of light นะคะ ก็จะแบ่งเป็นแสงธรรมชาติกับแสงประดิษฐ์นะคะ โดยหลักๆแล้วพอแสงพวกนี้ตกกระทบมายังตัว subject หรือตัววัตถุของเรานะคะ มันจะถูกแบ่งออกเป็นลักษณะของแสงประเภทที่เรียกกันว่าแสงนุ่มกับแสงแข็งนะคะ เรามาดูกันว่า soft light คืออะไรนะคะ soft light ชื่อตรงตัวอยู่แล้วแปลว่าแสงนุ่มนะคะ ถือว่าเป็นแสงสว่างนะคะที่ผ่านการกรองมาในระดับหนึ่ง ผ่านการกรองทำให้เงาที่เกิดขึ้นจากวัตถุนั้นเงาจะไม่ตัดกันจนเป็นขอบแข็งขอบคมใดๆทั้งสิ้น เงาที่เกิดมาจะค่อนข้าง soft นะคะ ในขณะที่ hard light นะคะ หรือแสงแข็งในที่นี้เนาะก็คือตัวแหล่งกำเนิดแสงไม่ว่าจะเป็นดวงไฟก็ดีพระอาทิตย์ก็ดีส่องตรงมายังวัตถุโดยตรงโดยไม่ผ่านการกรองใดๆทั้งสิ้น สังเกตได้จากเงาที่เกิดขึ้นจะเข้มและมีขอบแข็ง เดี๋ยวอาจารย์มีภาพตัวอย่างให้พวกเราดูกันนะคะ อันนี้คือลักษณะเงาที่ได้จากแสงนุ่มและแสงแข็ง เราลองดูนะลักษณะเงาของแสงนุ่มเป็นยังไง ตัวเงาเองขอบเงาจะค่อนข้างเฟดออก สังเกตไหมเอ่ยขอบเงาเฟดออกอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้ว ลักษณะของแหล่งแสงผ่านการกรองออกมา เช่นเราพาเพื่อนไปกลางแดดก็จริง แต่ในขณะเดียวกันเป็นไง มีเมฆเข้ามาเต็มเลย เมฆเป็นเหมือนกับตัวกรองระดับหนึ่ง หรือเราพาเพื่อนไปร้านคาเฟ่ สังเกตไหมเอ่ย เวลาเราไปนั่งคาเฟ่เลย เรานั่งมุมติดหน้าต่าง เป็นไงเวลาถ่ายรูปมาจะค่อนข้างสวย สังเกตไหมคะ เพราะมันผ่านการกรองจากกระจกมาแล้วหนึ่งชั้นนะคะ ลองสังเกตเนอะ แสงนุ่มลักษณะของเงาจะมีการเฟดลักษณะนี้นะคะ ในขณะที่แสงแข็งเป็นยังไงเอ่ย แสงแข็งขอบของเงาคมกริบเลยนะคะ น้องๆลองสังเกตเนอะอ่ะทีนี้อาจารย์มีลักษณะของรูปตัวอย่างให้ดู รูปนี้น้องๆคิดว่าเป็นแสงนุ่มหรือแสงแข็งคะ ถูกต้องค่ะ น้องคือแสงนุ่มนะคะทำไมถึงเป็นแสงนุ่มหนึ่งดูลักษณะของเงาที่เกิดขึ้นเนาะมีเงาก็จริงแต่เงาเป็นไงค่อนข้างเฟดเนาะไม่มีขอบคมเข้มอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีตัวคุมหน้าของเจ้าสาวที่เป็นตัวกรองแสงมาด้วยนะคะทำให้แสงเป็นไงไม่พุ่งมาที่ตัวแบบโดยตรงนะคะอ่ะในขณะที่รูปต่อไปเรามาดูกันว่าเป็นแสงนุ่มแสงแข็งเอ่ยลักษณะของแสงที่พุ่งมายังเรืออันนี้ ดูที่เงาเป็นไงเป็นแสงแข็งเราเห็นเงาที่ใต้เรือไหมครับคมกริบกันเลยเนาะอันนี้คือแสงแข็งเนาะไม่ผ่านการกรองใดๆทั้งสิ้นนะคะน้องๆพอเข้าใจแสงนุ่มแสงแข็งกันแล้วนะคะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะแสงที่เราเห็นในชีวิตประจำวันของเราเนาะที่เราเห็นเป็นแสงขาวจริงๆแล้วเนาะน้องคือเป็นยังไงถ้าเรามีปริซึมเนาะน้องๆน่าจะเคยเรียนวิทยาศาสตร์กันมาเนาะว่าปริซึมพอโดนแสงขาวมาตกกระทบจะเป็นแสงลักษณะของสีรุ้งเนาะถ้าเราท่องกันสมัยเราเรียนหนังสือก็จะเป็นไงหมวยคนนี้ขาวและสวยดีอะไรต่างๆพวกนี้นะคะจริงๆแล้วมันก็จะประกอบไปด้วยพวก visible light เนอะก็จะประกอบไปด้วย wavelength ในนาโนมิเตอร์อะไรต่างๆพวกนี้เนาะแสงที่เป็นยังไงเอ่ยก็จะมีตั้งแต่ตาเรามองไม่เห็นตั้งแต่ ยู วี จนถึงอินฟราเรดอะไรพวกนี้นะคะที่อาจารย์ให้ดูลักษณะของแหล่งแสงเนาะเดี๋ยวมันจะเกี่ยวพันกับโหมดหนึ่งในกล้องของเราเราต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะว่าเมื่อกี้สไลด์ของอาจารย์เห็นไหมเอ่ยลักษณะของ visible light เนอะเวลามันเป็นสเปกตรัมอะไรต่างๆพวกนี้เนอะมันจะแบ่งออกเป็นตั้งแต่บางเล่มอาจจะเขียนสามร้อยแปดสิบนาโนมิเตอร์ถึงเจ็ดร้อยแปดสิบนาโนมิเตอร์อะไรพวกนี้เนอะที่อาจารย์เอามาภาพอาจจะเขียนอยู่ที่สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อยพวกนี้เนอะมันคือลักษณะการกระจายตัวของแสงอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของแหล่งแสงกับการกระจายตัวของสเปกตรัมนะคะอ่ะเรามาดูกันเนอะถ้าเป็น sunlight sunlight ที่นี่คืออะไรก็คือแสงพระอาทิตย์โดยทั่วไปตามปกติเราเห็นการกระจายตัวของสเปกตรัมไหมเอ่ยการกระจายตัวของสเปกตรัมเป็นไงไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงเป็นไงกระจายตัวโดยเป็นระนาบโดยทั่วๆไปเนาะแต่ถ้าเราจะลองดูเนอะว่าหลอดไฟต่างๆที่เราใช้กันน้องๆเคยเห็นหลอดสีเหลืองๆไหมเอ่ยที่ลักษณะ feel เหมือนไฟทังสเตนที่เวลาเราไปตามคาเฟ่ไฟสีเหลืองๆเนาะพวกนั้นพอเรามาดูค่าแสงเนอะเป็นยังไงเอ่ยถ้าเราดูจากแสงพระอาทิตย์โดยทั่วไปนะคะเป็นไงการกระจายตัวของสเปกตรัมมีหมดเลยตั้งแต่สีแดงสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงอะไรต่างๆนะคะแต่ถ้าแสงเป็นลักษณะของไฟที่เป็นติดเหลืองเนอะเราลองดูกราฟทางด้านขวามือที่เป็นสีเหลืองๆเวลาใครเคยไปเที่ยวคาเฟ่บ้างลองสังเกตดูนะว่าเป็นไงลักษณะการกระจายตัวของสเปกตรัมจะค่อนข้างไปทางสีแดงแต่ในขณะเดียวกัน fluorescent fluorescent คืออะไรก็คือหลอดนีออนในบ้านของเราเนอะบางคนบางบ้านอาจจะเป็น แอล อี ดี อะไรต่างๆเนี่ยเนอะลองสังเกตการกระจายของสเปกตรัมดูนะคะเป็นไงอย่าง แอล อี ดี สีฟ้าค่อนข้างเยอะเนาะถามว่าแล้วตรงนี้เกี่ยวข้องอะไรกับการเซตกล้องของเราในเรื่องของแสงนะเดี๋ยวเรามาดูกันมันจะเกี่ยวในเรื่องของอุณหภูมิสีค่ะอุณหภูมิสีเนอะอย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าเฮ้ยแสงแต่ละ type เนอะที่เราใช้แหล่งกำเนิดแสงมันจะมีสเปกตรัมที่แตกต่างกันนะคะก็คืออุณหภูมิสีเนอะมันก็มีความแตกต่างไปอุณหภูมิสีที่เรารู้หน่วยกันนะคะนั่นคือองศาเคลวินลองสังเกตเนอะจะมีตัว K อยู่ข้างหลังเนอะถ้าเป็น daylight ก็คือแสงช่วงกลางวันอะไรปกติพวกนี้นะคะไม่ได้มีเมฆไม่ได้มีอะไรมาอะไรมากมายนะคะก็เป็น daylight ปกติกลางวันนะคะ บางตำราอาจจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย องศาเคลวินก็มีนะคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเป็นแสงเทียนน้องๆน่าจะเคยจุดเทียนนะคะเล่นกันเนอะอะไรต่างๆพวกนี้แสงเทียนลักษณะของแสงไฟเป็นไงแสงเทียนให้ไฟสีค่อนข้างเหลืองๆแดงๆถูกไหมเป็นไงองศาเคลวินอยู่ราวๆเป็นไงอาจจะบริเวณที่ หนึ่งพันแปดร้อย องศาเคลวินอะไรพวกนี้เนอะเมื่อเราเข้าใจแหล่งกำเนิดแสงของแต่ละอย่างแล้วทำให้เวลาเราเซตกล้องเพื่อที่จะถ่ายภาพของเรากล้องของเราจะได้ภาพที่มีแหล่งแสงที่ถูกต้องนะคะอ่ะเราเคยเปิดหลังกล้องกันไหมเอ่ยหลังกล้องมันจะมีโหมดหนึ่งที่เขียนว่า White Balance หรือ ดับเบิลยู บี นะคะ White Balance เนอะจะมีลักษณะที่มันอยู่ตาม display ของเรา น้องๆลองดูที่หน้าจอของอาจารย์เนอะเห็นช่องที่เป็นตาราง display ไหมคะจะมีลักษณะที่เป็นสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็น A ดับเบิลยู บี นะคะมีลักษณะที่เป็นพระอาทิตย์เป็นลักษณะเป็นเมฆเป็นดวงไฟเป็นสายฟ้าเป็นตัว K อะไรต่างๆตรงนี้นะคะคือจะเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่ข้างหลังกล้องน้องๆต้องทำความเข้าใจสัญลักษณ์ก่อนว่าโหมดพวกนี้คืออะไรถ้า เอ ดับเบิลยู บี นั่นคืออะไร auto นะคะเห็นเป็นพระอาทิตย์เดี่ยวๆเลย Daylight นะคะเห็นเป็นบ้านมีใต้เงาเป็นเฉดอะไรพวกนี้เห็นเป็นไฟอะไรต่างๆก็ต้องดูก่อนถ้า tungsten light คือไฟลักษณะที่มันอมออกสีเหลืองส่วน White Fluorescent นะคะก็คือหลอดนีออนตามบ้านอะไรของเราพวกนี้นะคะอ่ะทีนี้เนาะถามว่าอาจารย์พอเราดูตรงนี้แล้วนะคะเราก็จะมาดูข้างหลังเห็นไหมเอ่ยจะมี color temperature ตัวนี้ที่เขียนว่าเคลวินอยู่ข้างหลังจากเมื่อกี้ที่เราเรียนรู้ไปเนอะว่ามันจะถูกแบ่งออกเป็นกี่องศาเคลวินในแต่ลักษณะของไฟเช่นแสงเทียน หนึ่งพันแปดร้อย องศาเคลวินพระอาทิตย์โดยทั่วไปอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย องศาเคลวินช่วง daylight อะไรต่างๆพวกนี้นะคะตรงนี้เองจะทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อลักษณะแสงที่เราไปเนี่ยมันมีอุณหภูมิอยู่กี่องศาเคลวินนะคะถ้าสมมติบางคนเนาะเอาทำงานง่ายอะไรต่างๆบางคนอาจจะเซตไว้ที่ auto white balance ก็มีนะคะบางทีเนาะเราทำงานเราอาจจะแบบว่ามีความรีบร้อนหรือต่างๆโหมด auto ผิดไหมไม่ได้ผิดแต่ทีนี้เราทำความเข้าใจของโหมด auto ก่อนโดยประมาณนะคะว่าโหมดของ auto ส่วนใหญ่อุณหภูมิสีจะอยู่ที่ราวๆ สามพัน ถึง เจ็ จ็ดพัน นะคะ องศาเคลวิน ทำความเข้าใจก่อนเนอะ เพราะจะมีบางเคสนะคะ ที่น้องๆตั้งโหมดเป็น auto แต่เราเดินไปถ่ายไฟทังสเตนที่อมสีเหลือง บางครั้งโหมด auto เองก็แก้ได้ไม่หมด เพราะอะไรบางครั้งเราถ่ายใช้ auto มาแล้ว มันควรจะเป็นแสงสีขาวถูกไหมคะ แต่ถ่ายออกมาแล้วทำไมบางทีภาพมันยังอมเหลืองอยู่ เราต้องทำความเข้าใจก่อนเนอะว่า อ๋อ range ของโหมด auto มีจำกัดอยู่อาจจะอยู่ที่อันนี้แล้วแต่บางกล้องบางรุ่นบางยี่ห้อนะคะ อาจารย์เอามาแบบเป็นกลางๆก่อนเนอะ auto อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง เจ็ดพัน ถ้าสมมุติว่าไฟทังสเตนของหนู หรือว่าเป็นแสงเทียนก็ได้นะ แสงเทียนอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้ หนึ่งพันแปดร้อย องศาเคลวิน แสงค่อนข้างแดงๆ เหลืองๆ จัดๆ เลยเนอะ พอเราตั้งที่ auto มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่ามันแก้สีภาพได้ไม่หมด นึกภาพออกไหมคะ บางคนอาจจะไปแก้ต่อที่ Lightroom หรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากจบที่หลังกล้อง เราก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ อาจจะเป็น custom ลองสังเกตไหมตรง custom ในที่นี้ อุณหภูมิสีเป็นไง ได้ range ที่กว้างกว่า auto นะคะ หรืออาจจะบางคนอาจจะเซตที่ color temperature อะไรต่างๆ พวกนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เป็น basic เบื้องต้นให้น้องๆเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่อยู่หลังกล้องของน้องๆที่เห็นเป็นลักษณะสัญลักษณ์พวกนี้นั่นก็คือ white balance นะคะ ไว้สำหรับแก้ลักษณะของสีของแหล่งแสงแต่ละประเภทนะคะ ถ้าเราออกไปถ่าย Daylight แน่นอน Daylight นะคะ ตรงนี้เขียนว่า ห้าพันสองร้อย เราใช้ auto ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะคะ ในเรื่องของแสงที่เราเรียนไปตั้งแต่แหล่งที่มาของแสงเมื่อตะกี้นะคะ ลักษณะของแสงแสงนุ่มแสงแข็งอะไรต่างๆ ในเรื่องของอุณหภูมิสีอะไรต่างๆนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นความรู้พื้นฐานให้กับน้องๆนะคะ